เรียกได้ว่าเป็นงานแสดงเทคโนโลยีก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยความร่วมมือระหว่างสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท ที ที เอส International จำกัด ด้วยพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานสถาปนิก ห้าสิบแปด อย่างเป็นทางการ โดยมีคณะผู้จัดงานสมาชิกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัท ที ที เอส International จำกัด และผู้แสดงสินค้าร่วมรับเสด็จสำหรับงานสถาปนิก ห้าสิบแปด ที่ผ่านมา จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า บนพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ของอาคารชาเลนเจอร์ หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี ภายในงานได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมทั้งในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก โดยแบ่งพื้นที่ของงานออกเป็นโซนต่างๆ อาทินิทรรศการของสมาคม เวทีสัมมนา พื้นที่จัดกิจกรรม และบูธจากผู้แสดงสินค้าที่ต่างยกทัพนวัตกรรมด้านวัสดุก่อสร้างมานำเสนอ ส่งผลให้มีผู้เข้าชมงานเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมแสดงสินค้ามีจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อย ราย ซึ่งมาจากต่างประเทศกว่า สามร้อย ราย เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด นับว่าประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยมีจำนวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมทั้งในส่วนของการจัดนิทรรศการ การสัมมนา กิจกรรมส่งเสริมองค์ความรู้ด้านวิชาชีพสถาปัตยกรรม และเข้าชมผลงานของสถาปนิกไทยที่นำมาจัดแสดงในงานอย่างคับคั่งตลอดระยะเวลาในการจัดงานทั้ง หก วัน ถือเป็นก้าวสำคัญในการแสดงตัวตน และศักยภาพของสถาปนิกไทยสู่เวทีโลก แม้ภายในงานสถาปนิก ห้าสิบแปด จะปิดฉากลงแล้วอย่างสวยงาม แต่งานดังกล่าวยังคงความยิ่งใหญ่อัดแน่นด้วยสาระความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการก่อสร้าง รวมถึงการบริการด้านงานสถาปัตยกรรมไว้อย่างครบถ้วน โดยตลอดงานทั้ง หก วัน มียอดผู้เข้าร่วมชมงานทั้งจากในและต่างประเทศทะลุ สามแสนหกหมื่น ราย ซึ่งเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่แล้ว ในส่วนของผู้แสดงสินค้าทั้งสิ้นกว่า แปดร้อย ราย ทั้งในและต่างประเทศต่างยกทัพนวัตกรรมมาประชันโฉมกันอย่างคับคั่ง พร้อมอัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอผลิตภัณฑ์และสินค้ารวมถึงบริการใหม่ๆ แก่กลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญในปีนี้ได้มุ่งเน้นความเป็น International มากขึ้น เพื่อให้สอดรับกับ เอ อี ซี ทำให้มีผู้ประกอบการชาวต่างชาติที่สนใจร่วมออกบูธในงานเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์จนต้องขยายพื้นที่เป็น International Pavilion โดยประเทศที่นำสินค้าเข้าร่วมกิจกรรม อาทิ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ตุรกี ตลอดจนสินค้าจากยุโรป ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา และรัสเซีย ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าต่างชาติเริ่มมั่นใจ และมองเห็นโอกาสในการทำตลาดในอาเซียนมากขึ้น
ก็งานงานปีนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะครับ คือความจริง เราก็พยายามจะบอกสังคมว่าไอ้ตัวตนคนไทยนั้นเรามีบุคลิกยังไงอะไรต่างๆ ซึ่งหลายสถาบันหลายแห่งสถาปนิกหลายคนก็พยายามจะถ่ายทอดตรงนี้ออกมาให้ให้คนที่มาชมงานได้เห็น และปีนี้ก็รู้สึกมีชาวต่างชาติมาชมเยอะจากหลายประเทศนะผมมีโอกาสได้พบจากลาวจากเขมรจากมาเลเซียจากสิงคโปร์ซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากเลยนะครับซึ่งงานเราก็ ได้ผลนะครับและที่ทำให้ เพื่อนบ้านเราในกลุ่มของ เอ อี ซี เนี่ยเขาเขาเริ่มเห็นความสำคัญแล้วก็มาเยี่ยมชม ครับ
ผมรู้สึกประทับใจกับคอนเซปต์ตัวตนคนไทยอาสา Next ปีนี้มาก เพราะว่า มันเป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นนักออกแบบระดับโลกได้ เราเองสามารถที่จะไปก้าวอยู่ในเวทีการออกแบบระดับโลกได้ ฝีไม้ลายมือคนไทยสถาปนิกไทย ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากนะครับ แต่ยังไม่ไม่มีโอกาส ปีนี้สะท้อนให้เห็นเชื่อว่าอนาคตข้างหน้า คนไทยเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการเป็นนักออกแบบที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็น master ของโลกอยากเชิญชวนให้มากันทุกปี แต่ละปีจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย การมางานสถาปนิกทำให้เรานั้นทันเหตุการณ์และไม่ตกขบวนครับ
จริงๆมาทุกปีก็เห็นอะไรใหม่ๆครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาพบปะพี่น้อง มาดูผลงานสถาปนิกด้วยกันว่าทำถึงไหนแล้วครับ ก็อยากให้มานะครับสถาปนิกด้วยกันอยากให้มาดูงานเยอะๆเพื่อมาอัปเดตนะครับ ช่วยกันพัฒนาวงการสถาปนิกเราครับผม
ก็งานสถาปนิกก็จะมีลูกค้าที่กำลังมองหาเทรนด์แบบบ้านใหม่ๆ เป็นแบบแบบบ้านที่มีดีไซน์พิเศษ หรือว่ามีความทันสมัยเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัว ก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีค่ะ ก็ดีเหมือนทุกปี ค่ะ ซึ่งปีหน้าเราก็จะมีแบบบ้านอีกเอ่ออีกเยอะเลยค่ะ มาเปิดตัวในงานสถาปนิกก็รบกวนช่วยติดตามกันด้วยนะคะ
ก็ปีนี้ถือว่าผลตอบรับค่อนข้างจะดี ถ้าหากว่าเรากำลังทำบ้านหรือเป็นผู้ออกแบบหรือเป็นผู้รับเหมาเนี่ยผมว่างานนี้ก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างเหมือนกันครับ เพราะว่า ลูกค้าที่เข้ามาหาเราเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ผู้ออกแบบอย่างเดียว แต่ตอนแรกพอชื่อว่างานสถาปนิกเราจะเข้าใจว่าจะเป็นสถาปนิกหรือผู้ออกแบบหรือเปล่าที่จะมา แต่จริงๆเองเนี่ยงานนี้เจ้าของบ้านก็เดินไม่น้อยเหมือนกันครับ บางคนเนี่ยถือแบบแปลนมาเลยฮะมาก็เป็นไปได้สำหรับคนที่จะจะสร้างบ้านนะครับ งานนี้ก็เปิดโอกาสค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ คอนเซปต์ของเราก็คือ at ease where reality meet your dream นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราก็จะมีหลายประเภท มีทั้งลูกค้าบ้าน แล้วก็เป็น interior design แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ ก็จะมีเป็นโปรไฟล์จะเป็นพวกโรงแรม รีสอร์ท สปา แล้วก็มีหลายประเภทที่ใช้เกี่ยวกับตกแต่งภายในนะคะ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวน ดีไซเนอร์สถาปนิกนะคะ มาแวะชมที่บูธของเรา ซึ่งของเรามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลย มีทั้งส่วนลด แล้วก็มีของแถมมากมายแจกให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ งานสถาปนิกเนี่ยเรามาทุกปีนะคะ เพราะว่าเป็นงานหลักที่เราต้องออกอยู่แล้วนะคะ เรามาเพื่อจะมาอัปเดต product ใหม่ๆของเรารวมถึง product เดิมๆที่มีอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกปีเนี่ยเรามีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดงานนี้ รวมถึงในบูธของ วีว่าเอง เราก็มีนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ product ใหม่เข้ามาให้ทุกคนได้ได้นำไปใช้ ร่วมกับกิจการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งบ้าน ปรับปรุงหรือแม้การสร้างใหม่ด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเองก็คงจะมีอะไรที่มากกว่านี้อย่างแน่นอน ฉะนั้นอย่าพลาดนะคะสำหรับปีหน้างานสถาปนิกปี ห้าเก้า ค่ะ ยังไงรบกวนเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาชมในบูธเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการนำผลงานของสถาปนิกไทยมาร่วมโชว์ศักยภาพสู่สายตาผู้เข้าร่วมชมงาน ทำให้ทุกพื้นที่ของการจัดแสดงเต็มไปด้วยแนวความคิดสร้างสรรค์ที่จะต่อเติมพลังความคิดของคุณได้อย่างไม่สิ้นสุด ไม่พลาดที่จะร่วมเป็นหนึ่งในงานแสดงเทคโนโลยีก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนในปีถัดไปกับงานสถาปนิก ห้าเก้า หรืองาน ARCHITECT' สิบหก ติดต่อจับจองบูธได้แล้ววันนี้